พูดถึงเรื่องเหาะเนาะ คนก็คิดว่าเหาะก็คือนั่งขัดสมาธิแล้วก็ลอยไปลอยมาเหมือนนกบินอย่างนั้นเนาะ ก็เลยไปคิดว่าเหาะต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดคอยอย่างนั้นชาตินี้จะได้ไปดูหรือเปล่าคนเหาะนะ มันจะมีที่ไหนได้ง่ายๆนะแต่เหาะที่เป็นความหมายที่พระพุทธเจ้าหมายถึงปรมัตถธรรมก็คือจิตที่มันไม่ติดยึดไม่ผูกพันกายที่มันไม่ติดยึดวาจาที่มันไม่ ต้องพูดถึงต้องคร่ำครวญถึงเนี่ยมันลอยเหนือไง แล้วเมื่อกี้เขาก็เขียนว่าคนก็บอกเหาะได้เตี้ยๆนะ พระโสดาบันก็เหาะเตี้ยกว่าพระสกิทาคามีเนาะ
อืม
พระโสดาบันก็เลยอบายมุขไงพอเจอการเที่ยวเตะเจอเหล้าบุหรี่กัญชาไม่เจ้าชู้ไม่ กินเหล้าไม่ขี้เกียจหนักๆขี้เกียจเบาๆก็ยังเอาไว้ก่อนนะ มันก็เหาะได้ระดับหนึ่งไงคือใจก็เหนือใจก็ลอยอุทังขึ้นมาระดับหนึ่งไง ลอยพ้นขึ้นมาระดับหนึ่งเจอสิ่งเหล่านี้ก็ไปเฉยเลย ก็เปิดซื้อหวยวันนั้นวันนี้เดินผ่านแผงหวยก็ลอยไปเลยนะ แต่คนที่ไม่ผ่านแผงหวยเป็นไงอะแวะเลยนะขนาดตังค์ไม่มีต้องยืมคนอื่นเลย สมัยก่อนเนี่ยมีคนงานคนหนึ่งแต่ตอนนี้เขาไม่ได้มาละเขาคือขอเบิกก่อนทุกงวดเลย คุณละอองดินเนี่ย1,000ซื้อหวยงวดละ1,000อ่ะ โอ้โหเราฟังดูนะถ้าเขาเหาะได้แบบเราเขาก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหมทีนี้เขาก็ถึงงวดก็ต้องตกลงไปถึงงวดก็ต้องตกลงไป
โอ้
ยิ่งตกลงไปยาบ้าตกอะไรก็ต่ำลึกลงไปอีกก็ลอยเหนือขึ้นไม่ได้ไงจิตก็ไม่ลอยกายก็ไม่ลอยวาจาก็ไม่ลอยแต่ถ้าเราเหนือกว่านั้นนะ ตอนนี้ที่พ่อครูบอกว่าพวกเราเนี่ยเข้าเขตอนาคามีกันเยอะเพราะว่าอะไรมันลอยเหนือทรัพย์สลิงคารชาวบ้านต่างๆต้องทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองต้องมีเงินเดือนทุกเดือนชีวิตถ้าไม่มีเงินจะทำงานหรือใช่ไหม คนส่วนใหญ่ไม่มีเงินเขาจะทำงานหรือเขาก็ติดอยู่กับแป๊กอยู่กับเงินเนี่ย ใครให้เงินมากงานบางทีงานหลายหลายจ้างไปฆ่าคนเขาก็ยังไปเลยขอให้ได้เงินเยอะฆ่าสัตว์ฆ่าคน ก็ตกต่ำอยู่กับศีลตกต่ำอยู่กับความโลภโกรธหลงหลอกลวงกันเขาก็วนอยู่นั่นเห็นไหมตอนนี้ยิ่งคดีอะแต่ว่าบอสพอว่าแน่เอาทนายตั้มเขาอีกทนายตั้มว่าแน่มีอีกมีอีกโอ้ย เขาก็ตกต่ำไง มันลอยไม่เหนือไงทั้งที่มีเป็นล้านแล้วมันก็น่าจะลอยได้แล้วใช่ไหม ก็ลอยไม่ได้ยิ่งมีเยอะยิ่งตกยิ่งมีเยอะยิ่งตกฉะนั้นคนที่เป็นพระโสดาบันก็ลอยขึ้นมาระดับหนึ่งพระสกิทาคามีก็ ลอยกามหยาบๆอะไรหยาบๆข้าวของเครื่องใช้อะไรที่ต้องเอามากองที่ตัวเอง โอ้โมโหจนคอฟัดคอเวียงตบต่อยกันเนี่ยก็จะไม่ทำละ พระสกิทาคามีก็ไม่ต่อยกันหรอกที่ต่อยเนี่ยยังไม่ถึงนะ ต่อยกันตีกันเท้าสะเอวด่ากันทำไมเขาถึงบอกเท้าสะเอวด่ากันถึงว่าก็งงกันหรือด่ากันจนเมื่อยเลยต้องเอามือเท้าสะเอวเนาะ มันด่านานนะเนาะ ก็คงด่านานถ้าด่าแป๊บเดียวเท้าสะเอวทำไมท่านก็ด่าแล้วก็เดินไปใช่ไหมนี่คงด่าจนเมื่อยอ่ะ
เมื่อยมันเมื่อย
คือด่าแล้วออกจากตรงนั้นไม่ได้อ่ะ ก็คือติดอารมณ์ตัวโกรธตัวหนักตัวเครียดตัวพยาบาทอะไรไง โอ้โห เนี่ยมันก็ตกต่ำก็ได้ขนาดหนึ่งพอเป็นสกิทาคามียิ่งเป็นอนาคามีโอ้โห บ้านช่องเรือนชานทางโลกทิ้งหมด มาอยู่ในวัดบ้านก็เหมือนวัดอีกคอยต้อนรับคนนั้นคนนี้ วันนี้คุยกับญาติธรรมที่มาจากที่อื่นเนาะ คุยกันนะไม่เอ่ยชื่อเนาะเคยเอ่ยชื่อเขาบอกโอ้โหมาบ้านลาด ผมว่ามันไม่ง่ายเลยท่านมันไม่ง่ายเลย โอ้โหกิจวัตรก็เต็มนะฟังนะกิจวัตรเต็มไหม กิจวัตรก็เต็มตารางงานก็เพียบ แถมกิจกรรมโอ้โหไม่รู้จะฟังไปตัวเอาตัวไปไหนถูกเลย แล้วงานอื่นๆที่เดี๋ยวงานปลุกเสกเดี๋ยวงาน ตลาดอริยะเดี๋ยวงานอโศกลำลึกเดี๋ยวงานอะไรเดี๋ยวเอาอีกแล้วเดี๋ยวเอาอีกแล้ว เตรียมงานไปเตรียมงานมาเอ๊ะตอนนี้เราเตรียมงานอะไรเนี่ยแต่ใช้ตารางตัวไหนเต็มไปหมดเลยเขามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะเขาพาลูกมานะโอ้โห เขาบอกโอ้โหท่านไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลย ต้องปรับตัวอย่างไรอย่างเลย เราอยู่นานๆแล้วเราก็เริ่มเบาเริ่มเหาะได้แล้วนะ เราก็เลยไม่ได้ปรับตัวอะไรหลายอย่างเลยไปตามที่มันเป็นจริงอะ ที่เรารับผิดชอบเราก็ทำทุกวันตารางเราก็เข้าตามเหมาะสมของเราเรารับตัวไหนแล้วก็ไปไปไป เวลาวันไหนต้องแวะไปช่วยคนอื่นแล้วก็แวะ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 เสร็จแล้วก็กลับมาหาของเราเห็นไหมมันเหาะได้ท่านมันเหมือนสั่งเหาะซ้ายเหาะขวานี่เรียกว่าเหาะไหม เดี๋ยวเหาะไปตรงนั้นเดี๋ยวเหาะไปตรงนี้อ้าวบางคนเหาะไปตีสี่ไปแล้วอุทยานอ้าวเดี๋ยวเหาะไปเอาเจเหาะไปหมดหมู่บ้านเลยลอยไปเลย อ้าวนี่แหละเหาะได้มันลอยไงมันเบาไงแล้วหุไงมันเบา มันแววไวพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนี่ ถ้าใจไม่เบามันก็เหาะไม่ได้หรอกแค่ฟังอย่างหนักเลยญาติธรรมหลายคนก็บอก ฉันอยู่บ้านราชไม่ได้อยู่เรื่องหนึ่ง ฉันทุกข์ใจฉันไปไม่ได้ตามที่เขาประกาศ เยอะเหลือเกินบอกโยมไม่มีใครไปได้ตามทุกอย่างหรอก วันเขาประกาศตั้ง 3-4 อย่างแต่มันก็แบ่งกันไปทำจนได้ เนาะอย่าใจที่มันหนักเพราะว่ามันมีโลกธรรมไง รู้สึกว่าเรามันไม่ได้อะไรแล้วไม่โยมอีกคนก็อายุมากโอ้ฉันมาอยู่ไม่ได้หรอก มันคิดมากคือความหนักของใจเนี่ยมันก็ถ่วงเราถ่วงเราถ่วงเราให้เราอาศัยโลกีแล้วก็อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเราเบาจากความโกรธความโลภความอะไรลงมาเอาเถอะ อยู่ในนี้แหละตัวเล็กๆคนหนึ่งผิดมั่งถูกมั่ง มันไม่มีใครถูกทั้งวันแล้วมันก็มีเรื่องผิดเรื่องถูกเดี๋ยวก็ถูกเขาว่าเดี๋ยวก็ถูกมอง ถูกอะไร เขามองอ่ะบางคนบอกโอ้มองฉันทำไมมีเรื่องอะไรบางทีตามก็มองนะตาที่จะให้ไม่มองไม่ใช่คนตาบอดนี่เนาะ แต่ว่าคนที่ก็สำคัญตนมากๆเนี่ย เขาก็เหาะไม่ขึ้นนะแค่เห็นคนมองเขาก็รู้สึกว่านี่มองเพ่งโทษเราหรือเปล่า มองเอาเรื่องเราหรือเปล่า นี่พูดเสียบเราหรือเปล่าตัวมันก็หนักมันก็ตื้อมันก็เหาะไม่ลอยแต่ถ้าเราเกิดลดตัวลดตนก็มองมั่งสิ เขาเพ่งโทษเราเนี่ยเขากำลังนินทาเราก็เรามันก็มีอะไรตั้งหลายอย่างนายเขาว่านะ แล้วพูดไปเราเนี่ยเคยนินทาคนอื่นไหมก็เคยนี่นะแล้วตอนนินทาคนอื่นนะเราเอาจริงเอาจังไหมเราก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังเท่าไหร่เราก็พูดผ่านๆเขาก็พูดถึงเราผ่านๆเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่เรามันถือตัวไง มันก็เลยหนักหนักมันก็เหาะไม่ขึ้น ฉะนั้นเราเหาะ พ้นได้ระดับโลกบทระดับกามระดับโลกธรรมนี่ถ้าพวกเราเหาะพ้นอุปกิเลส16อย่างนะท่านนะ โอ้โหนี่นะถ้าชาวอโศกชาวบ้านลาดนะเราไปด้วยกันไหมพ้นอุปกิเลส16ไปอ่านดูนะ พ้นความถือสาแข่งดี ยกตนข่มคนอื่น ลบหลู่คนอื่นประมาทมัวเมา โอ้โหถ้าเราพ้นตัวนี้นะเราเหาะวิวเลยนะ ตอนนี้เราไปตรงไหนทำอะไรหนักเบาสบาย เพราะว่าจิตมันไม่สำคัญตนมากอุปกิเลส16นี่คือการสำคัญตัวเองมากแล้วก็ไม่ให้คนอื่นมา เหนือเรานึกว่าเราแน่กว่าคนอื่นคือใส่ มันเหลืออัตตาน่ะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนทำให้เหาะไม่ขึ้นไง ว่าเหาะเหาะเหาะไปเดี๋ยวตกแป๊กอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวก็ตกแป๊กแล้วเพราะว่ามันไปติดตัวเองไงสำคัญตัวเองมากไงฉะนั้นเรารู้จากกิเลสเนี่ยเราฟังธรรมทุกวันทุกวันเนี่ยก็ไล่เลียงไปไอ้ตัวนี้เอาออกได้แล้วไอ้ตัวนี้น่าจะเอาออกสักครึ่งนะ ไอ้อุปกิเลสนะจะเอาออกสักครึ่งนะไม่ใช่คอยกามเกลี้ยงเลยแล้วก็ไปไต่อุปกิเลส16แล้วมันทำไม่ไหวหรอกเพราะกามจะไม่เกลี้ยงหรอกถ้าเราไม่หมดอุปกิเลสก็ยังสำคัญตนปานนี้ใช่ไหมฉะนั้นเราจึงต้องเข้าใจว่าเหาะได้ ไปได้ก็คือระบบเริ่มต้นตั้งแต่อยู่ระบบกองกลางให้ได้ก่อนสาธารณโภคี ถ้าใครอยากปฏิบัติบูชาพ่อครูนะเข้าสู่สาธารณโภคีให้ได้มากที่สุดเพราะพ่อครูบอกว่าเป็นงานที่ชาตินี้ท่านภูมิใจที่สุดคือ สร้างระบบสาธารณโภคีขึ้นมาได้กินใช้ร่วมกันทุกอย่างเป็นกองกลางของเรามีบ้างนะหลายคนก็ยังเป็นญาติโยมก็มีอยู่บ้างเดือนละ600หรือมีมากกว่านั้นก็กินเอามาใช้เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นไม่ใช่เอามาเสพสมเอามาบำรุงบำเรอตัวเองมันก็เป็นของกองกลางหมดแล้วล่ะ ใช่ไหมเอามาเป็นประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้หรือแม้แต่ต้องเป็นประโยชน์กับทางโลกบางคนเนี่ย ต้องเอาเงินให้ครอบครัวนะ บำนาญเนี่ยต้องให้ครอบครัวทั้งหมดนะไม่งั้นเขาไม่ปล่อยมานะ ฝ่าจะลอยมาได้ก็ต้องทิ้งบำนาญ เพื่อจะลอยข้ามบำนาญมาอยู่ในวัดไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลยอาศัยทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าคนตัวเบาใจเบา ถ้าเราหมดตัวหมดตนมากก็ยิ่งเบามากก็ยิ่งลอยขึ้นมากฉะนั้นคนเหาะได้ก็ไม่ใช่ใครอะ เราเองอะ เหาะได้ยัง เอาเหาะได้แล้วทำไมเก้าอี้ติดอยู่อะ ก็เก้าอี้มันเป็นที่นั่งไง โต๊ะมันเป็นที่นั่งไงลอยขึ้นมาคือใจที่มาหลุดพ้นไม่ติดไม่ยึดไง เนาะนี่คือความจริงแต่คนเขาเข้าใจไม่ได้เขาจะไปหาคนลอยป่อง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  มันไม่ใช่นกนี่จะได้บินแล้วเหาะได้เป็นแค่นกเอาไหมชาติหน้าเกิดเป็นนกเอาได้ไหม ก็ไม่เอาอีกใช่ไหม ก็เหาะตั้งแต่จิตมันไม่ติดยึดนั่นแหละคือคนเหาะได้